ครับก็กราบสวัสดี FC ยามมื้อเช้านะครับเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 7นะครับ วันที่ 7วันศุกร์ที่ 7ครับมื้อนี้หวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้อง ครับก่อนเฮาสิไป ตามเบิ่งอัน นี่นะครับ หวย เฮาก็มาชมบรรยากาศทุ่งนาของ เซียนนาดีก่อนครับมื้อนี้ออกมาเลาะน้ำนาก่อน ครับออกมาเลาะน้ำนาแล้วก็สิไปลงตัวเลขสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของรอบนี้นะครับวันศุกร์ ครับก็ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนครับมื้อนี้เขา งามครับเป็นเกษตรกรชาวนาครับ เซียนนาดีกับบ่แม่นคนรวยคนหยังนะครับเป็นคน ธรรมดาหากิน เช้าค่ำคือกันล่ะครับ <coughs> ก็เพียงแต่อยาก ซอยเหลือพี่น้องเฮาทางตัวเลขเท่านั้นครับที่ซอยกันได้ มีโอกาสซอยกันได้ซ้ำนี่ก็ซอยกันไปครับสำหรับ การเสี่ยงโชค ครับสำหรับข้อหวยเท่านั้นนะครับเด้อ สำหรับข้อหวยเท่านั้นนะครับ ครับบรรยากาศ หน้าของเซียนนาดีครับเมื่อนี้ก็มา เลาะน้ำหน้าครับจังค่อยสิไป ถ่ายทำ YouTube ตัวครับ ครับมาเปิดท่อครับเปิดท่อน้ำก่อนหน้าครับ เปิดน้ำก่อนหน้า ปลาไล่ไล่พี่น้อง กันฝนดีปลาไล่ครับ แดดครับมื้อนี้แดดฮ้อนบรรยากาศ แต่เช้าแดดฮ้อน เป็นข้าวเหนียวครับ ทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้าครับ คนละทงครับ ลูกข้าวเหนียวนะครับลูกข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็กินครับเอาไว้ถ้าขายน้ำ ก็สิได้ออกมาหน้าครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดบัตรเกษตรกรนำครับมาเฮ็ด ไอ้ ถ่ายรูปเอาป้าเขานะครับเฮ็ด ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนปลูกเขาครับบ่แม่นเฮ็ดบัตรเกษตรกร ครับลงทะเบียนปลูกเขา FC ท่านใด เป็นชาวไร่ชาวนาคือแอดมินนี่ กะคอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อคอมเมนต์มาได้ ก็ เฮาก็เฮ็ดไปตาม นโยบายของ รัฐบาลเพิ่นครับเพิ่น หันก็เทียเพิ่นซอยเหลือเฮา ครับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเท่านั้นเด้อครับ เพราะว่าเซียนนาดีออกมาเลาะน้ำหน้าแต่เช้านะครับ <coughs> เลาะน้ำหน้าเราก็สิเข้าบ้านครับเข้าบ้านเราก็ไป ตามแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่าครับ <coughs> ออกจาก หวยลาวก็ใส่หวยรัฐบาลไทย ออกจากหวยไทยก็ตามต่อหวยรัฐบาลลาวคือเก่าครับสอง อย่างนะครับ นำให้พี่ให้น้องเฮา อยู่คือเก่าครับ <coughs> โอ้ยแดดตะเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เหี้ยหน่อยเหี้ยยางเลยเลาะน้ำหน้าคือ ครับ <laughs> บ่แม่นฝนตกห้ำนะครับเหงื่อออก <laughs> เอาตะเช้ามื้อนี้ อากาศเอาครับ อันนี้มักจกเลยครับอุปกรณ์การเกษตร มาเลาะน้ำหน้า เออตึดตึดตึด หน่อไม้ก็หลายเด้อครับหน่อไม้ ครับบรรยากาศ รอบเถียงนา อันนี้ก็ บ่อปลาครับ บ่อปลาธรรมชาติครับ ผู้ให้ได้จักน้อยเด้อครับ <laughs> เข้าบ้านแล้วครับเข้าบ้านแล้ว เงื้อเงื้อ โอ้ ครับเถียงไร่เถียงนาเกษตรกร ครับบ้าน หน้าของเซียนนาดี ครับผม มีน้ำฝนอาบพร้อมนะครับ เฮ็ดอ่างเก็บน้ำฝนไว้ถ้าอาบเวลามานะ ครับใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ฝนตกมาเราก็ใส่น้ำฝน น้ำขึ้นจากไร่จากหน้ามากอะ ได้มาอาบนะครับน้ำมันน้ำฝนน้ำสะอาดเด้อครับเด้อ น้ำสะอาด มีห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เฮ้ยตัว สากยัง <coughs> ฮ่า น้ำกินก็บ่ได้เอามาบัดนี้ ครับที่มีโค้งสุดท้ายอยู่เด้อครับเด้อของสรุป หวยลาวพัฒนารอบนี้ก็ สำหรับตัวเลขลาวรอบนี้ ตั้งแต่เฮ็ดมานะครับบ่เคยส้นกันฮอดถึงหาสูตรนะครับตัวเลข ที่ เซียนนาดีเด่นไว้นะครับ4คู่ครับ เด่นไว้4คู่ 4คู่6คู่ครับ6คู่ ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ ส่วนมากจะส้นกันอยู่ที่3สูตร4สูตรนะครับรอบนี้มาส้นกันอยู่5สูตรเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขรอบนี้ครับ ครับเฮาก็เดินทางกลับครับบัดนี้ เดินทางกลับไปตามแนวทาง ให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่าครับ <coughs> บ่แม่นว่างานบ่หลายเด้อครับ YouTube เดี๋ยวก็ มางานส่วนตัวเจ้าของทำธุรกิจเจ้าของแล้วก็ภารกิจเจ้าของแล้วก็ กลับบ้านอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินทางต่อครับ เดินทางต่อหาแนวทางให้พี่น้องเรานะครับ ครับนี่ พาหนะที่ ออกมาหน้ามื้อนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ FC ท่านใดอยากได้หน่อไม้เด้อมาเอาเด้อ ทางหน้าเซียนนาดีหลายครับหน่อไม้ธรรมชาติหน่อไม้ปลูกเอาหน่อไม้ทุกอย่างครับ บ่มีแตะนอไรนะครับเด้อ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหน่อไม้ ไผ่ป่าหน่อไม้ทุกอย่างครับมาเอารถพี่น้อง FC ท่านใดอยู่ใกล้ก็มาเอาเด้อครับเด้อบ่แพงครับ แจกพี่แจกน้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ